สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามครับผู้ที่กด subscribe ครับ ผู้ที่กดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเสี่ยบี้ครับ มาแล้วครับช่วงเช็คซาวด์ครับพี่น้องครับ
เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เธอ เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่นวาสนาของพี่ คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจากลา มา หนักเบาขอช่วยนงเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย
เดี๋ยวผมขอเพลงเครื่องเป่านะครับเพอผมเป็นเครื่องเป่า ดาวบาท คนละสามซองอ่ะตอนนี้เครื่องเป่า
นั่นละมาสุเทียปัญหาส่องบ่มี
บอกว่าเครื่องเป่าไหนก็เล่นเห็นมันอันนี้ขึ้น หลายขึ้น
เช็คเอื้อนทางค่ะอาจารย์ เอา
มื้อนี้เครื่องเป่ามาบ่ครบครับพี่น้องครับ เครื่องเป่ามาบ่ครบ
ขึ้นมาเพิ่มปหาขึ้นนิดนึงเพราะเสียงกรรมการเพิ่มปหาไม่อยู่
ละอายเอ๋ยน้องนี้ฮักเล่นเล่นบ่เป็นได้ อายอย่าหวานคารมมาหยอกกาย และยานแต่หวานปากหอ นั่นมาลอ ให้มน ตาย หลายใจบ่นอ ปากหวานแม่นบ่ถ้อยคำบ่อ้อยใจ เห็นหน้าว่าเอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอาย และยานว่าใจบ่ใจ เว้าหลายยิ่งอย่ามาลวง สาวในบ้านงานนา ย่านมาที่ขาดงานวง อย่ามาตีแถลงลง เกี่ยวผ้าคือว่าโยกาย สาวบ้านนอกนา ภาษาที่ซื้อดอกอาย และย่านมาตัวหัวใจให้หลงคิดนั่ง น้อง คือตัวน้องที่ลงคำว่าได้ยันเป็นตาคือตัวน้องที่ลงคำว่าได้ อยากเป็นตาหาทางที่อันมันเนียนพี่น้องต้องฟังใจจังเป็นอายบ่ให้เอาเหลือหายังมาหาให้มาไกลเจอจะว่าอย่าสู้ไก่เด้อพี่เจอจะว่าอย่าสู้ไก่เด้อพี่อยากให้พี่แต่ซื่อว่าจังได อยากเป็นอายวันหลายใจ ได้บ่น้อยเกี่ยวใจผู้ใดแน่ ตามจีบสาวหลายคน แจกลายหล่นสใจอายแม่ องค์เช็ดอ่อนอ่อนแอ แม่นแม่ว่ายามลำบาก เอินว่าคนหลายใจ ใช่ไหมใช่ไหมพบใครก็หวานตา เคยได้เห็นจังจัง อยู่หลายครั้งจึงหายา หลงไหลใจผู้ใดมาเกี่ยวหาปากหวาน แบบใดนอใจของอายแบบใดนอใจของอายคืออายฮักแก้วฮักแหล่ฮักตัวหรือว่าฮักแท้ได้แน่จังมาจีบหลงสุขีละหาใจมันมันแต่ว่าใจกันละหามันแม่นใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ แท้ดี อาย
ขอบคุณค่ะ
ทดสอบระบบเสียงเอ้า มาฮักแพงมาลูกมา เป็นการเช็คซาวด์เดี๋ยวจะน้อยสิพาแจก วันนี้มีของมาฝากพี่น้องด้วย
แสงตะเวนจ้า น้องยืนฟังน้ำตา ลงเงา รักมือใหม่สุดเหงา หาเขาบอกคือเก่าแล้ว อายควงเขามายืนแอบท่าถ่ายรูปหวานแหววแต่คอยเตือนใจย่านบ่เหลือแล้วเหมือนอายนั้นมา หาแต้มบอกลา อาทิตย์ขึ้นบอกใครในสยามวิวงามงามมือนี้ประน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววาสาวโขงเจียมมือนี้คนรักลา ยืนเทิงฟ้าเบิดแหงลาลอยที่ไม่จอยบ่สมรอของทาคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยให้ว่าสิฮักกันคักเป็นสีบ่รอคอยหัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เพียง ทา ยืนคอยท่าบนวิวหิมผาแสงขึ้นงามเด่นเห็นแล้วปวดดาวมันเศร้าถึงใจนั่นบอกไว้อีหลีในของแท้เอิ้งมาแฟนฝันกันเมืองราคนมาทาน้ำตาย้อยหลังคิดฟังทางลงโอ้โหนองหาแพ้ ตะวันแดงผู้รับวันใหม่ มาแต้มสดใส บอกไหลงามตา มีคนยืนเดียวได้ มือนี้ฮักไอ้ถ่ายรูปก็เป็นทา ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มผาเห็นไหมมักหนามาแห่หัวใจชา หมดความหมายคือหมอกคือแสงความฮักอ่อนแหงมันลาลอยทางใจ ภาพแสงสี3,000 ปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไป มาที่พบกันลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวตำหัวใจตึงลมหนาวตำหัวใจตึงจากความคิดถึงนั่นอกอายบ่อยู่ทั้งคู่มันปวดเต้าเต้าหนาวหอนตึงใจกันรวมกอดกันละให้โลกรู้ยืนเคียงคู่แซวสีหวานฉ่ำอายใจดำช้ำทำลงได้ พอแม่ ภาพใจ เจ็บใน เด้อ
ขอบคุณครับเป็นการเช็ค sound เช็คระบบเสียงให้เข้าที่นะครับ
ครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ